านชาวพุทธ สำหรับคลิปนี้เป็นเรื่องคำวัด เสนอคำว่า มุนินทร์ มุนินทร์แปลว่ามุนีผู้เป็นใหญ่ ผู้เป็นใหญ่กว่ามุนี จอมมุนี จอมปราชญ์ มุนินทร์ปกติใช้หมายถึงพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าทรงเป็นมุนีผู้ยิ่งใหญ่กว่ามุนี คือพระสงฆ์ และนักบวชทั้งปวง และทรงเป็นปราชญ์ยิ่งกว่านักปราชญ์ทั้งหลาย ด้วยพระคุณสมบัติต่างๆคือ พระบริสุทธิคุณ พระปัญญาคุณ และพระกรุณาคุณที่ยิ่งกว่า ใช้ว่าพระจอมมุนี พระมุนีเจ้าก็มี มุนินทร์ คำเดิมว่ามุนินโท ใช้ว่าใช้ว่ามุนินทะก็ได้ เป็นคำยกย่องพระพุทธเจ้าคำหนึ่ง เหมือนกับคำอื่นๆ เช่น พระโลกนาถ พระบรมศาสดา พระสุคต พระศรีสันเพชร พระโลกเชษฐ์ จบคำว่ามุนินทร์ คำวัดโดยพระธรรมกิติวงศ์ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ